สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้สิเฮ็ดเมนูหยัง ติดตามรับชมรับฟังนะครับ เริ่มต้นที่แรกก็นึ่งข้าว อุ่นข้าวซะก่อน
ข้าวกำลังขึ้น ไอทูทู ได้การคักละบาด เมนูวิถีชาวนามื้อนี้ ป่นปูว่าซั่น ใส่บักกอก กินกับลวกดอกบักอือ นี่ คักปานหยังล่ะพี่น้องเอ๋ย น้ำเดือดแล้ว บาดนี้นี่ฟายปูใส่บาด
ก็ถูดูขึ้นนะคะ ไปแมง ปักทั่วเจ้ามีบ่ปลาดาวคนนะ
นี่ ป่นปูแล้วแล้ว หน้าตาก็สิประมาณนี้นะครับ ถ้าได้ใส่บักกอก เฮ้ย หม้อเดือดแล้วบาดนี้ ก็เอาบักอือน้อยลงใส่บาดนี้ นี่ บีบเบิ่ง มันเปื่อยแล้ว เปื่อยแล้วเอาดอกลงบาด เอาขึ้นพร้อมกัน นี่
บักอือสุกแล้วบาดนี้ก็ตักขึ้นจากหม้อนึ่งให้มันเย็น เตรียมพร้อมรอรับประทาน
กินกับลวกบักอือน้อย ดอกบักอือ เอ้ย คักปานหยังละบาดนี้พี่น้อง
ปลากระเสีดแดงใหญ่
ตำแจ่วบักเลนบาดนี้ กินกับปิ้งปลา ปลายังบ่ขาว
โอเค
คือว่ามาปิ้ง
เขาอันนั้นเขาเจียวอยู่นี่
เจียวเนี่ย เจียวออก
เจียวออกแต่แม่
เจียวไม่ได้เจียว เจียวปลา สูตรเขาที่เหรอ
ฮะ คือบักเลน ตำใส่กันลงไป นี่
เก็บขาย
เอายาใส่แน่นะ ปลามันคือจางกับแต่คน
นี่
เจียวไก่ก็เคยเจียวไก่ ที่
มึงเห็นไหม
เห็นอยู่
จางบ่พอ
ตำแล้วก็ปรุงมัน นี่
เดี๋ยวเศร้าเลยเหรอ
นาว
เดี๋ยวว่าไปนะ
กอก
เดี๋ยวเศร้า เดี๋ยวความเจ็บ
จะมากินเหรอ เลาะไปเลาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวความเจ็บเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยว
ปลา ปลาแดก
เป็นหมอกก็มี
เดี๋ยวเศร้า
เรื่องอย่างทำเหรอ ไม่ใช่
เอียบปลาน้อยทาปิ้งบัดนี้ นี่ ใส่เกลือ แล้วก็ซอสฝาเขียวนิดหน่อย หอม โคเลให้เข้ากัน อันนี้ก็อีกเมนูหนึ่ง ปิ้งปลา ถ้ากินกับแจ่วบักเลน ไม่ ว้าว
ย้ายมาเนี่ย เอาน้ำกินแม่ว่ากิน
เรียบร้อยทุกอย่างแล้วบัด ฮอดยามกินบัด นี่ที่แรก ป่นปูใส่บักกอก น้ำลวกอือหน่อย แซ่บ แจ่วบักเลนบัด ทำไมใกล้ยังเห็น เดี๋ยวปิ้งปลาใหม่ แซ่บ ส้มปลาน้อยบัดนี้ นี่ กินกับปิ้งปลาใหม่ๆ นี่ แซ่บหลาย
กล้วยมากันไว้ เดี๋ยวกูสิลืมมื้อลืมเว็นอีก หัวออกลูกปลาเสร็จแล้ว ฮอดวันพุธฮอดวันพุธ
ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังหลายๆ เด้อครับ เดี๋ยวจะเฮ็ดคลิปอาหารแซ่บๆ ให้เบิ่งไปเรื่อยๆ ครับผม